สวัสดียินดีต้อนรับสู่เป็นเกย์อยู่นะฮะ วันนี้เราก็จะมาทำเควสทั้งหมดในด่านยาน ในด่านยานอันนี้ ด่านสเกล จะทำงานทำ task ทั้งหมดในด่านนี้แล้วกันนะฮะ โอเค มาอ้วใครปรับวิ่งเร็วเนี่ย อะไรวะเนี่ย มา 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 ก็ได้ก็ได้ก็ได้ ตั้งค่าอะไรได้ไหมอ่ะ อันนี้เอาแล้ว ไม่ใช่กด อันนี้ อันนี้ จึกจึก อุ้ย กดอะไรครบแล้วใช่ไหม ห้อง security ห้องกล้อง ห้อง storage เป็น crewmate โอเค มา โอ้โหเต็มมาก ต่อไปทำอันนี้ก่อนไปดาวน์โหลดดาวน์โหลด เจ้าหนู โอเค ทิ้งขยะ จะทำเสร็จกี่นาทีดูดิ โอ้ my god โคตรยาว ดาวน์โหลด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  แผ่นใหญ่มากถึงมา โอเครูดบัตร จืด ไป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  แล้วก็ดึง ไม่ใช่ เนี่ย อันนี้เพชรของ ในเกม The Henry เนี่ย เติมน้ำมัน เติมน้ำมัน โอเค มีแน่นอน อันเนี้ยยากที่สุด โอเค ง่ายแค่เนี้ย อะไรวะ อะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน บ้า ยากอะไรขนาดนี้ โอ้โห ทำงานท่อ ดาวน์โหลด ดาวน์โหลด ก็ดูดิบอท เปิดปัดเต๋อ <laughs> ตามตรงนี่ไง เอามีสเกลเราเป็นคนดี คนดีก็บ้าละ อันนี้มัน มาด่านนี้ รออีก1 นาที อันนี้เติมน้ำมันใช่ไหมที่เติมไปเมื่อกี้ เติมไปกี่อันละประมาณเกือบๆ ถ้ามันเป็นหลายล้านปีนู่นน่ะ ยุคไดโนเสาร์อ่ะ เราต้องไปที่ห้องไฟ อุ้ยติดค้างละ โอเค อะไรขึ้นมาแบบ หน้าตาปาด เอาห้องนี้เข้าเลยนี่ เติมน้ำมันแล้วก็เติมน้ำมันซ้ำอีกครั้ง หนูเนี่ยอยู่ข้างๆหนู แต่ไม่กลัวกัดหรอก เติมน้ำมัน เชื้อเพลิงใหญ่ขนาดนี้เติมน้ำมันได้เยอะอะไรขนาดนี้ อ๋อ มา เฮ้ยกระจุกกันเต็มอ่ะ อันนี้ต่อไฟต่อไฟ ดาวน์โหลด210อ่ะ หนู เอ้า หนูตกใจเลยมันอ๋อ โอเค โอเคตรงนี้ แต่ข้างล่าง ต่อเชื่อม แล้วก็อันนี้ ดาวน์โหลด มันนานดาวน์โหลดอันนี้มันนานแปลกๆ โอ้ เอ้า อันนี้ทำแล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อนี่ไง ล้างท่อ ทำความสะอาดท่อ นี่ไงต่อไฟ โอ้เส้นตรง ไม่ตรง โอเค อันนี้ทิ้งขยะ เศษขยะ โอ้ย ติดบั๊กอะไรเนี่ย โอเค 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 มา ไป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 อัดคลิปไป7 นาทีละ ข้างล่างอีก โอเคสองอ๋อไฟตรงนี้มันเปิด โอเค เอาช่างมัน โอเค ไปไปอย่างรวดเร็ว อย่างรวดเร็ว อุ้ยอย่างนี้เดียวจะหมดแล้ว เอ้า โอเค โอเค เอาหน้าหนึ่งหน้าครบ1 นาทีแล้วมั้ง เสียไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว โอ้โห อันนี้ อ๋อแดงอยู่ ขอบคุณ โอเคโอเคโอ้ ต่อไป เออ เอ้ย เอ้ย เราเป็นคนดี ก็น่าจะเห็น สุดท้ายมา อ่ะ ไอ้ไม่น่าเลย อ๋อ มันกดไม่ได้ เอาแต่มัน ไม่เสียมันบักอะข้างบน โอ้นิดเดียวเอง ห้อง reactor ห้อง reactor เอาหวัดดีชมพู อันนี้นานมาก เออ ผ่านผ่าน อันเนี้ย หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10โอเค อีก ไม่ถึงหนึ่งร้อยอีกไม่เกิน100%ก็จะเสร็จแล้ว โอ้จะโหลดอันสุดท้าย หมดแล้วใช่ไหม เย้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็อย่าลืมติดตามที่ช่อง TikTok ให้ถึง 200 คน แล้วก็ติดตาม YouTube ให้ถึง 200 คนครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดไลค์ครับ โอเค อ่ะ ไม่ปิดเหรอ